สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง โอปอ Channel กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้มี สอง ประเด็นที่แอดคิดว่ามันร้อนแรงมากๆ โดยเฉพาะประเด็นพี่ Jaden Smith ของเรานะจ๊ะ เดี๋ยวจะมาพูดถึงกันอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็ส่วนอีกประเด็นหนึ่งก็คือประเด็นที่ Bvlgari Official ของเรานั้นอัพภาพเกี่ยวกับน้องลิซ่าของเรา Thank you LISA มีดอกไม้ที่น่าจะเป็นดอกทิวลิปสีเหลืองๆ มีลูกโป่งสีเหลือง มีเค้กที่น่ารักมากๆ แล้วเขียนว่า LISA Thank you LISA นะครับ เกิดอะไรขึ้นที่น้องลิซ่าเราหายไปอาจจะมีการไปซุ่มทำคอนเทนต์อะไรใหม่ๆกับ Bvlgari ด้วยหรือเปล่านั่นเองจ้ะเพราะดูแล้วเนี่ยก็มีความเป็นวันเกิดด้วยนะ แต่ก็วันเกิดน้องลิซ่าเนี่ยก็ผ่านมาค่อนข้างนานพอสมควรแล้วนะจ๊ะ ก็ไม่รู้ว่าจะมีอะไรเกี่ยวกับคอนเทนต์ตรงนี้หรือเปล่า เดี๋ยวเราก็มาดูกันอีกทีนึงเนาะ แต่ว่าก่อนจะไปตรงนั้นนะครับ ขอยินดีกันตรงนี้กันก่อนจ้าก็คือชาวเน็ตจีนนะครับ ตอนนี้นะครับโซเชียลของจีนนะครับก็คือเว่ยป๋อ Hot Search นั่นเองจ้า search คำว่า Lisa broke the Guinness World Record again นั่นเองนะ ซึ่งตอนนี้ติดอันดับ สี่ อันดับ ห้า บน Main Search นะครับก็คือการ search ทั้งหมดแล้วก็ติดอันดับในโหมด Entertainment อันดับที่ ห้า ด้วยนั่นเองนะจ๊ะ เรียกว่าแม่จีนของเราไม่เคยตกกระบวนกันเลยนะครับ ไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรก็ตามนะครับ เขาจะพูดถึงลูกสาวเราอยู่สม่ำเสมอเลยทีเดียวนะครับ น่ารักมากๆเลยทีเดียวนะ แม้กระทั่งตอนที่น้องลิซ่าเนี่ยไปปรากฏตัวที่สนามบินกี่ครั้งหรือกี่โมงก็ตามเขาสามารถตื่นขึ้นมาทุกเวลาได้เพื่อเพื่อมาตามถ่ายรูปน้องลิซ่าเอาของขวัญมาให้น้องลิซ่านั่นเองจ้า เออตอนนี้บ้านน้องลิซ่าน่าจะเต็มไปด้วยของขวัญแล้วแหละ อ่ะมาเรื่องต่อมาเลยจ้ะอันนี้นะครับก็เป็นในส่วนของ Bvlgari Official นะจ๊ะอัพภาพอย่างที่แอดขึ้นให้ดูตอนนี้นะครับก็จะมีภาพดอกไม้ที่มีคำว่า thank you Lisa แล้วก็จะมีเค้กน่ารักน่ารักนะครับที่เป็นสีเหลืองสีขาวสีชมพูนะครับแล้วก็ตัวการ์ตูนที่ชื่อว่าน้องทวิตตี้หรือเปล่าแอดจำชื่อน้องไม่ได้นะแล้วก็เขียนชื่อน้องลิซ่าของเราซึ่งแน่นอนว่าไม่มีใครนะครับนอกจากน้องลิซ่าแล้วอีกอันนึงจะเป็นภาพในส่วนของลูกโป่งเขียนว่า Bvlgari Official โรมาอะไรก็ว่าไปจ้าแล้วก็คุมธีมสีเหลืองทั้งหมดเลยนะครับเพื่อนๆจะสังเกตว่าเขาเนี่ยใส่ใจลูกสาวเรามากๆนะครับเพราะว่าน้องลิซ่าชอบสีเหลืองนั่นเองจ้าก็เลยจัดใหญ่จัดหนักแบบนี้แต่ทำไมถึงไม่มาในช่วงวันเกิดก็เลยงงว่าทำไมเขาเพิ่งมาปล่อยภาพในช่วงนี้นะแล้วคนก็เลยเอามาทวิตต่อๆๆกันในช่วงนี้ไอ้ก็เลยเฮ้ยแสดงว่าต้องมีคอนเทนต์อะไรที่แอบซ่อนเราอยู่หรือเปล่าจ้ามีสร้อยมีแหวนเพชรมีอะไรให้น้องใส่อันใหม่หรือเปล่าเออก็รอดูแคมเปญใหม่ๆกันได้เร็วๆนี้นะคิดว่าน่าจะเป็นไปได้นะเพื่อนๆนะมาส่วนข่าวสุดท้ายแอดขอกรี๊ดนิดนึงอ้าไม่นะคือมันเป็นคลิปหนึ่งที่แบบว่าแอดไม่ได้เห็นได้ยังไงเพราะก่อนหน้านี้ก็รู้แหละว่าเขาเนี่ยเจอกันนะเออ Jaden Smith ใช่ไหมแต่มันจะมีช็อตที่แบบเฮ้ยแอดตาฝาดหรือเปล่าขยี้ตาอีกทีนึงคือ Jaden Smith เอามือไปโอบไหล่น้องลิซ่าของเราแล้วก็กระซิบข้างหูแอดจะบ้าตายแล้วเนี่ยแอดจะบอกว่าเฮ้ยทำอย่างนี้กับลูกสาวฉันไม่ได้นะฉันห่วงแล้วก็หึงอย่างมากมายก่ายกองมากๆเพื่อนๆเห็นแล้วรู้สึกไงบ้างอิจฉาตาร้อนที่สุดเลยตอนเนี้ยแต่ใดๆเลยแอดก็คิดว่าไม่มีอะไรหรอกน่าจะเป็นเสียงของคอนเสิร์ตที่มันดังเกินไปนะครับแล้วฝรั่งเนี่ยการเป็นเพื่อนกันไม่มีเรื่องเพศนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบเออการอยู่ใกล้ชิดหรืออะไรก็เป็นเรื่องปกตินะแล้วก็พี่ผู้จัดการของเราเนี่ยก็ยืนอยู่ข้างๆน้องลิซ่านะครับถ้ามีอะไรไม่ดีก็น่าจะมีการจับยั้งกันไว้แน่นอนแต่อันนี้น่าจะเป็นเออเพื่อนกันคอนเสิร์ตมันเสียงดังก็คงต้องพูดกระซิบกันอะไรประมาณนั้นไม่มีอะไรนะจ๊ะแล้วลิซ่าของเราก็เป็นคน boy ๆอยู่แล้วเป็นคนเป็นกันเองแล้วก็มีเพื่อนอยู่ทั่วโลกจริงๆเพื่อนไม่ว่าจะเพศไหนอะไรนะครับน้องลิซ่าของเราเนี่ยเปิดรับแล้วก็ใจกว้างเป็นแม่น้ำทั้งห้าแน่นอนเพื่อนๆนะซึ่งแอดก็มั่นใจในตัวน้องลิซ่าอยู่แล้วนะครับว่ายังไงน้องก็ยังเป็นน้องที่น่ารักของเราต่อไปจ้า ซึ่งก็มีชาวเน็ตหลายๆคนนะครับออกมาบอกอู้อิจฉาจังเลยอะไรกันเนี่ยฉันอยากใกล้ชิดแบบนี้บ้างอะไรเงี้ยคนรุมรักกันรอบโลกนะครับไม่ว่าใครจะได้อยู่ใกล้ชิดน้องลิซ่าไม่ว่าจะทำอะไรนะครับก็มีแต่คนแบบเฮ้ยฉันอยากอยู่ตรงนั้นบ้างรวมถึงแอดด้วยนะครับใครๆก็รักกันนะคนมันน่ารักกันนะอืมแล้วเดี๋ยวจะมีคนมาบอกว่าเอ้ยแอดนำเสนอข่าวอย่างนี้ไม่ได้นะมันดูไม่ดีนะคือต้องบอกก่อนว่าคลิปวิดีโอนี้มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงนะครับแล้วก็มาแค่อัปเดตกันเฉยๆและอีกอย่างหนึ่งแอดก็มั่นใจในตัวน้องลิซ่าว่ามันไม่มีอะไรอย่างแน่นอนนะจ๊ะเพราะว่ามีคนยืนกันเยอะแล้วก็มีพี่ผู้จัดการไปด้วยและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยสาวๆกับ Jaden Smith นะครับเขาก็เคยเจอกันแล้วนะครับแล้วก็มีคนมาบอกแอดว่าเออเขามีแหวนร่วมวงตระกูลกันอะไรแบบนี้ด้วยนะเออมีความสนิทชิดเชื้อเป็นเพื่อนเป็นครอบครัวเดียวกันไปแล้วนะครับเหมือนพี่น้องกันซะมากกว่าด้วยซ้ำไปนะเพราะฉะนั้นอย่าคิดอะไรอย่าดราม่ากันนะจ๊ะอ่ะก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาประมาณนี้แซ่บๆยั่วๆนะจ๊ะถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเนี่ยจะเอามาฝากกันอย่างแน่นอนเลยนะครับ
That should be me holding your hand. That should be me making you laugh.